เวลาต่อกันก็
มีผู้ช่วยมาละ ผู้ช่วยมาเดินผ่านนะคะ
ครับ นะ แล้วก็จะมีรูสล็อตอยู่ อ่ะเห็นไหม
โอเค
ตอนนี้ก็
เจาะเอาน็อตร้อย
ใช่ แล้วนี้ก็เราสามารถขยับได้นะครับสลัดรูตรงไม่ตรงเนี่ยเห็นไหมนี่มีรูสล็อตตัวนี้ ขยับน็อตขยับขยื่นได้ เหมือนพื้นที่บางจังหวะที่เราวางมันไม่เท่ากันใช่ไหม
ค่ะ
เราก็สามารถขยับรูสล็อตได้ให้ตรงกับรูนี้ได้
ค่ะ
เพื่อที่จะการทำงานในการมาสะดวกใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค อ่ะ เรียบร้อย
เอาขาไปคืนเขาเดี๋ยวหายสองขา
โอเค
เอาเดี๋ยวพี่เอาขาไปคืนก็ได้มา เอาไอ้ขามาเอาอย่าขาหาย ยกกลับไว้เหมือนเดิม โอเค พี่อา เอาขาคืน